Granblue Fantasy Versus เป็นเกมต่อสู้ที่เอาอนิเมะชื่อดังอย่าง Granblue Fantasy มาเป็นเนื้อหาหลัก ส่วนตัวผมตอนแรกก็อยากได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าพอจะรู้ทรงแนวเกม Versus อยู่บ้างจากหลายๆเกมที่ออกมา แต่พอวันหนึ่งดู YouTube แล้วไปเจอคลิปแนะนำคลิปหนึ่งว่ามันมีโหมด RPG ด้วยเลยอยากให้ลองซื้อมารีวิวดูว่าเป็นอย่างไร ว่าแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โหมดหลักๆ ก็จะมีโหมด Versus แล้วก็โหมด Arcade ที่เป็นโหมดเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละคร เล่นจบแล้วเราก็จะเห็นฉากจบของแต่ละตัวละคร Training Mode แล้วก็ Mission Mode ที่จะสอนเทคนิคในเกม Online Mode ที่จะเป็นการต่อสู้เล่นออนไลน์กับผู้อื่นทั่วโลก แล้วก็ RPG Mode เป็นโหมดที่เราจะได้เล่นเหมือนเกมต่อสู้เดินข้าง ยกตัวอย่างเช่นพวกเกม Final Fight Double Dragon อะไรประมาณนี้ครับ รายละเอียดของ RPG Mode ก็จะเป็นการเล่นแบบ Chapter ไปตามเนื้อเรื่องของเกม เราจะทำการบินเข้าสู่เกาะแต่ละเกาะ แล้วก็เคลียร์เนื้อเรื่องเป็น step step ไปเรื่อยๆ จนถึงสู้กับบอสประจำเกาะแล้วเราก็จะผ่านไปยังเกาะถัดไป ตัวละครจะแบ่งเป็น 2 ตัวคือ 1 ตัวละครหลักที่เราควบคุมได้ และ 2 ก็คือ partner ที่ CPU จะเป็นคนควบคุมเอง เราสามารถเซตตัวละครได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก อาวุธที่ใช้ Support Skill ส่วน skill ที่ใช้ในการโจมตีและท่าไม้ตายของแต่ละตัวละครจะเหมือนกับในโหมด Versus ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พวกอาวุธทั้งหลายที่เราใช้ในโหมดนี้ นอกจากจะซื้อหรือได้จากการปราบ monster แล้ว เรายังสามารถสุ่มกาชาได้อีกด้วย ซึ่งตั๋วที่ใช้ในการสุ่มก็จะมาจากการทำภารกิจในโหมดนี้แหละครับ ระบบอื่นๆของเกมก็จะมีแกลเลอรี่ให้สะสมนะครับ เช่นรูปตัวละคร เพลงประกอบ cutscene ข้อมูลตัวละครและสถานที่ รวมถึง replay ที่เรา save ไว้จาก online mode ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ เริ่มที่ข้อดีก่อนก็คือ ข้อ 1 ดีไซน์ตัวละครที่ค่อนข้างดูดีมากเลยทีเดียวครับ เป็นการออกแบบตัวละครที่ลายเส้นดูสวยงาม ท่าไม้ตายในเกมก็สวยงามอลังการตามแบบฉบับของ Studio Arc System ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือ RPG Mode ครับสำหรับโหมดนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป และก็ใช้เวลาพอสมควรในการเคลียร์ให้จบในรอบแรก และถ้าจะเอาให้ครบสมบูรณ์ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นจึงถือว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเกมมากเลยทีเดียว boss fight ก็สนุกและอลังการสุดๆ เพลงประกอบก็ตื่นเต้นเร้าใจ แถมยังมี cutscene ที่สวยงามให้ดูอีกต่างหาก ข้อดีอีกข้อก็คือโหมดแกลเลอรี่นี่แหละครับ มีอะไรให้เก็บเยอะ ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับสายสะสมเลยทีเดียว ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อแรกที่เห็นเลยก็คือตัวละครหลักน้อยไปนิดครับ 11 ตัวในกรณีถ้าไม่ซื้อ DLC ด้วย คือตัวเกมก็ราคาประมาณ 700 รวม DLC ตัวละครอีก 300 กว่าบาท แต่ว่ามันจะมีแพ็คที่ซื้อรวมแล้วราคาเหลือแค่ 949 บาท ก็แนะนำให้ซื้อแพ็คนั้นครับ จะได้ตัวละครเพิ่มอีก 5 ตัว ข้อเสียหลักๆอีกข้อเลยก็คือ delay ใน online mode ครับ แต่ข้อนี้จะโทษตัวเกมอย่างเดียวก็คงไม่ได้ เพราะผมเองก็ซื้อเกมช้าไปหน่อย คนที่เล่นออนไลน์อาจจะเบื่อกันไปหมดแล้ว ก็เลยหาคู่ต่อสู้ยาก เลยต้องข้าม region ไปทำให้เกิด delay ในการต่อสู้ ทั้งๆที่เน็ตผมมันก็แรงนะ ดังนั้นใครที่จะซื้อมาเล่นโหมดออนไลน์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำครับ ข้อเสียที่เหลือก็จะเป็นพวกยิบย่อยครับ เช่นฉากจบของ Arcade Mode แล้วก็ RPG Mode ในช่วงแรกจะเป็นช่วงแนะนำการเล่น ซึ่งมันก็จะดูจืดจางไปนิดนึง อาจจะทำให้ผู้เล่นเกิดอาการเบื่อได้ แต่ถ้าผ่านไปจนถึง boss fight ได้เมื่อไหร่เกมก็จะสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ ได้คะแนนไปเยอะจากข้อดีที่ผมกล่าวไว้ โดยเฉพาะ RPG Mode ที่เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเกมมากเลยทีเดียว ถ้าหากไม่มีโหมดนี้ผมคงให้ประมาณสัก 6-7 คะแนนเท่านั้นแหละครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะเอาราคามาเป็นตัวแปรสำคัญในการคิดคะแนน แต่ถึงยังไงภาพรวมหลักของเกมนี้ก็คือเกม Versus ดังนั้นถ้าคุณมีเพื่อนเล่นด้วยกันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกครับ ผมจะทิ้งท้ายด้วยตัวอย่าง gameplay ไว้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
見せてあげる。この槍の力。
Finish.
悔しい。